Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We hope that in the midst of all that is happening,
เราก็หวังว่าท่ามกลางสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมากมาย
that you are enjoying victory and the blessings of God in your life.
คุณก็ยังมีความสุขกับชัยชนะและก็พระพรมากมายของพระเจ้าในชีวิตของคุณนะครับ
Never forget that it's available for you through Jesus Christ.
อย่าลืมนะคะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะครับในพระเยซูคริสต์
And we can walk in the power of all that Jesus has done for us.
และเราเองก็สามารถจะดำเนินชีวิตด้วยพลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำให้กับเรา
And we pray and hope that the word that we bring to you today will encourage you.
เราอธิษฐานนะครับแล้วก็หวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เราจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับคุณด้วยนะครับ
And direct your hearts in the right direction.
และสามารถที่จะนำจิตใจของคุณให้ก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ถูกต้อง
I want to read a scripture to you first.
ผมก็อยากจะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ให้คุณฟังก่อนนะครับ
From Hosea 12:1.
จากโฮเชียนะครับบทที่12ข้อ1
Hosea chapter 12, verse 1.
จากโฮเชียบทที่12ข้อ1นะ ครับ
It says, Ephraim feeds on the wind and pursues the east wind.
เอฟราอิมเลี้ยงตนด้วยลมและตามหาลมตะวันออกอยู่วันยังค่ำ
Now, I want to focus on these two sentences here.
ผมก็อยากจะจดจ่ออยู่กับประโยค2ประโยคตรงนี้นะครับ
Ephraim feeds on the wind.
ที่บอกว่าเอฟราอิมเลี้ยงตนด้วยลม
It's a clear picture that God is painting for Israel.
จริงๆตรงนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับที่พระเจ้าวาดภาพให้อิสราเอลได้เห็น
That Ephraim is pursuing things that will leave them empty.
ว่าเอฟราอิมเนี่ยกำลังมุ่งแสวงหาทำสิ่งต่างๆที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเมื่อได้มันมาแล้วชีวิตก็ยังว่างเปล่าอยู่ดี
Ephraim is pursuing something that will never, ever satisfy his heart.
เพราะว่าเอฟราอิมกำลังมุ่งแสวงหาในสิ่งต่างๆที่ไม่มีทางจะเติมเต็มความสุขในหัวใจของเขาได้
And it's a picture of many people's lives.
และมันก็เป็นภาพของชีวิตผู้คนอีกมากมาย
Everyone is pursuing something every day.
คือทุกๆคนเนี่ยพยายามที่จะมุ่งแสวงหาอะไรบางอย่างอยู่ในทุกๆวันนี้
Some pursue money.
บางคนอาจจะมุ่งแสวงหาการอยากจะมีเงิน
Some pursue power.
หรือว่าบางคนมุ่งแสวงหาอยากจะมีอำนาจ
Some pursue position.
บางคนก็อยากจะมีตำแหน่ง
Some pursue pleasure.
บางคนก็อยากจะมีความสุขในชีวิต
People are pursuing all kinds of things in their lives.
ผู้คนก็พยายามมุ่งแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อจะเติมเต็มชีวิตของ เขา
But many things that people pursue,
แต่ว่าหลายๆอย่างนะครับที่ผู้คนมักจะมุ่งแสวงหา อยู่
when they find it, still leave them empty.
แต่เมื่อเขาพบสิ่งเหล่านั้นแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่า มันก็ยังมีช่องว่างในหัวใจอยู่ดี
And they feel like their hearts are not satisfied.
เขารู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาคิดเลย
And that's a picture that the scripture is painting here.
และตรงนี้ก็เป็นภาพที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้บอกกับเรา
Notice the phrase is that Ephraim feeds on wind.
ถ้าเราดูนะครับในประโยคตรงนี้บอกว่าเอฟราอิมเลี้ยงตนด้วยลม
When you're physically hungry,
คือเมื่อร่างกายของคุณรู้สึกหิว
you cannot feed on wind.
คุณจะไปกินลมมันก็คงจะไม่อิ่มใช่ไหม
No,
ครับ
wind will never satisfy you, never fill you up.
เพราะว่าคุณกินลมเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางที่จะอิ่มท้องหรือทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุข ได้
You have to eat real food.
คุณจำเป็นจะต้องกินอาหารจริงๆ
And so we need to pursue things that will really satisfy us.
เราก็ควรที่จะมุ่งแสวงหาสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขจริงๆกับ ชีวิต
There's nothing wrong in having money.
คือจริงๆมันไม่ผิดหรอกนะครับกับเรื่องของการที่เราอยากจะมีเงิน
There's nothing wrong in having position.
แล้วมันก็ไม่ผิดด้วยกับการที่เราควรจะมีตำแหน่ง
There's nothing wrong with having power.
มันก็ไม่ผิดนะครับที่เราจะมีอำนาจ
There's nothing wrong with being popular.
มันไม่ผิดอยู่แล้วที่เราจะเหมือนกับมีชื่อเสียงโด่งดัง
We can use these things in the right way.
เพราะว่าเราสามารถจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยในหนทางที่ถูกต้อง ได้
And I believe that God wants us to enjoy these things
และผมเชื่อเองว่าพระเจ้าก็อยากจะให้เรามีความสุขกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนกัน
in the right way,
แต่ต้องเป็นไปในทางที่ถูกต้อง
to be a blessing to other people as well.
เพื่อที่ตัวเราเองสามารถจะเป็นพระพรให้กับผู้คนมากมายได้
But if we believe
แต่ถ้าเราเชื่อ
that these things will satisfy our hearts,
ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุขในหัวใจ
it's a wrong belief.
มันก็จะเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ
It's like what the scripture says, we're feeding on wind.
มันก็จะเหมือนกับที่ข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าเรากำลังกินลมอยู่
We're running after things that will never, ever satisfy our hearts.
เพราะเรากำลังมุ่งแสวงหาไล่ตามสิ่งที่เรียกว่ามันไม่สามารถทำให้เรามีความสุขจริงๆ ได้
In the world that we live in today,
คือในโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวัน นี้
it is very hard to convince people of this truth.
มันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะชักจูงใจผู้คนให้เชื่อตามความจริงนี้ได้
People still value the things that other people value.
เพราะผู้คนก็ยังให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆที่คนทั่วไปเขาให้คุณค่าอยู่
But we don't realize
แต่โดยที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว
that God is all wise.
ว่าพระเจ้าจริงๆแล้วเปี่ยมไปด้วยสติ ปัญญา
And He knows what He's talking about.
และพระองค์รู้เข้าใจว่าพระองค์กำลังพูดถึงอะไรอยู่
This verse is basically teaching us
ดังนั้นในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้จริงๆแล้วกำลังสอนเรา อยู่
that we need to pursue the right things in our lives.
ว่าเราควรจะมุ่งแสวงหาสิ่งที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของเราดี กว่า
And we can only know that through the Word of God.
แล้วเราจะรู้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราก็คือโดยผ่านทางถ้อยคำของ พระเจ้า
And so my question to you is this.
คำถามที่ผมอยากจะถามคุณในวันนี้ก็คือ
What is your pursuit in life?
ทุกวันนี้คุณกำลังมุ่งแสวงหาอะไรอยู่ในชีวิต
Are you pursuing the things that God wants you to pursue?
คุณกำลังมุ่งแสวงหาติดตามในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำหรือ เปล่า
Or are you just pursuing the things that other people are pursuing, the world is pursuing?
หรือคุณกำลังมุ่งแสวงหาติดตามในสิ่งต่างๆที่คนในโลกนี้เขากำลังติดตามกันอยู่
As Christians, as believers,
ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็น Christian แล้วนะครับ
what we pursue should be determined by the Word of God.
สิ่งที่เรามุ่งแสวงหาในชีวิตเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้เรา
We should pursue those things That God has said we should pursue with all our hearts.
เราก็ควรจะมุ่งแสวงหาติดตามในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำเนี่ยด้วยสุดหัวใจของเราเลยนะครับ
Because in that place is victory.
เพราะว่าในที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นชัยชนะเกิด ขึ้น
In that place is blessing.
และในที่ตรงนั้นมันจะทำให้เราได้เห็นพระพรของพระเจ้า
In that place is purpose.
ในที่ตรงนั้นมันจะทำให้เราได้พบกับจุดประสงค์ของเรา
And in that place is true satisfaction.
และในที่ตรงนั้นนะครับมันจะทำให้เราได้รู้สึกว่าชีวิตมันมีความสุขจริง
And notice the second line says,
ๆและให้เราดูนะครับในส่วนที่2ได้บอ กว่า
and Ephraim pursues the east wind.
และเอฟราอิมเนี่ยก็ตามหาลมตะวันออกอยู่วันยังค่ำ
There's a very important meaning to this.
ตรงนี้มันมีความหมายที่สำคัญนะครับ
In those days,
ในสมัยก่อน
they were an agricultural society.
เขาก็จะเป็นสังคมที่ทำเรื่องของเกษตรกรรม กัน
And so, planting and harvesting is a very important part of their lives.
ดังนั้นในเรื่องของการปลูกพืชนะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชีวิตของ เขา
So they really depend on crops.
เขาจำเป็นต้องพึ่งพาผลผลิตที่เขาจะได้รับการเก็บเกี่ยว
And in those days,
และในสมัยก่อน
they know that if the wind blows from the east,
เขารู้นะคะว่าถ้าลมพัดมาจากฝั่งตะวันออก
it is not a good sign.
แสดงว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
When the wind blows from the east,
ถ้าเกิดว่าลมพัดมาจากทิศตะวันออก
it destroys the crops.
มันก็จะเป็นการทำลายผลผลิตที่จะเกิด ขึ้น
It dries up the ground.
เพราะมันจะทำให้ดินเนี่ยแห้งลง
And it cannot produce a harvest.
แล้วในที่สุดก็ไม่สามารถจะทำให้ผลผลิตเกิดขึ้นได้อย่าง มากมาย
And so east wind is a picture of destructive things.
ดังนั้นลมที่มาจากทิศตะวันออกจึงเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเกษตรกรนะครับ
And when the scripture here says
และเมื่อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอ กว่า
that Ephraim pursues the east wind,
คือเอฟราอิมเนี่ยกำลังตามหาลมตะวันออกอยู่
it's talking about how people pursue destructive things.
จริงๆตรงนี้กำลังพูดถึงว่าผู้คนกำลังแสวงหาสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง
Things that they think is good for them,
แต่มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะดีสำหรับ เขา
but actually ends up destroying them.
ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็เห็นว่าได้มาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
And this is a lesson for us.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเราด้วยเช่นกัน
So the scripture here is teaching us something very important.
คือตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์กำลังสอนอะไรกับเราบางอย่างที่มีความสำคัญมากเลยนะ ครับ
If we pursue the wrong things,
เพราะถ้าเราเนี่ยไปมุ่งแสวงหาหรือติดตามในสิ่งที่มันไม่ถูก ต้อง
we will never be satisfied.
เราไม่มีทางจะพบกับความสุขจริงๆได้
And not only that,
และยังไม่หมดนะ ครับ
if we pursue the wrong things,
ถ้าเราไปมุ่งแสวงหาติดตามสิ่งที่ผิดนะครับ
it'll end up destroying our lives.
ในที่สุดเราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยจบลงโดยการโดนทำลาย
Solomon is a great example.
คือโซโลมอนเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรามาก
Solomon was one of the most powerful kings in those days.
เพราะว่าในสมัยก่อนโซโลมอนถือว่าเป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจที่สุดแล้ว
Solomon had everything.
เพราะเขามีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ
He had power,
เขามีทั้งอำนาจ
he had position,
เขามีทั้งตำแหน่ง
he had wealth that nobody could count.
เขามีความร่ำรวยนะครับทรัพย์สินเรียกว่านับไม่ถ้วน
And the Bible also says
และพระคัมภีร์ยังบอกอีกว่า
he had many, many women in his life,
เขายังมีผู้หญิงจำนวนมากมายที่อยู่ในชีวิตของเขา
which God told him
ซึ่งพระเจ้าเตือนตั้งแต่แรกแล้ว
And God warned him against these things.
และพระเจ้าก็เตือนเขาว่าอย่าทำอะไรแบบนี้
And at the end,
แต่ในท้ายที่สุด
Solomon's life was destroyed.
ชีวิตของโซโลมอนก็จบแบบไม่สวยงามเลย
Solomon writes about this in the book of Ecclesiastes.
คือโซโลมอนจึงได้เขียนสิ่งนี้ลงมานะครับในหนังสือปัญญา จารย์
In the book of Ecclesiastes,
ในหนังสือปัญญาจารย์นะ ครับ
the key word is vanity or meaningless.
คือคำพูดที่สำคัญก็คือคำว่าอนิจจังหรือว่าไม่มีความหมายอะไร เลย
He says everything under the sun is meaningless.
เขาบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ก็ไม่มีความหมายอะไรเลย
Wealth and silver is meaningless.
ไม่ว่าจะมีเงินมากมายแค่ไหนมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะขนาดไหน
Power position is meaningless.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเรื่องของอำนาจในท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่มีความหมาย
That's what Solomon discovered.
นั่นก็คือสิ่งที่โซโลมอนเองได้ค้นพบ
That nothing in this world satisfies.
ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้เขารู้สึกอิ่มใจได้
Only God does.
เฉพาะพระเจ้าเท่านั้นนะครับ
This is the word of a man who had everything.
ตรงนี้เนี่ยคือคำพูดที่ออกมาจากปากของผู้ชายคนหนึ่งที่เรียกว่ามีทุกอย่างในชีวิต
After he found everything,
หลังจากที่เขาได้พบกับทุกอย่าง แล้ว
he still felt empty.
เขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีความสุขจริงๆและในที่สุดเขาก็
And he realized
รู้
only God can fill his life.
ว่าเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่จะเติมเต็มช่องว่างในจิตใจให้เขาได้
And so we need to learn this truth,
เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้ความจริงตรง นี้
that the most important thing in our lives
ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของ เรา
is to pursue God with all our hearts.
คือเราต้องมุ่งแสวงหาและติดตามพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเรา จริงๆคุณอาจจะเคยได้ยินมาตั้งหลายครั้ง
You may have heard this many times,
แล้ว
but I think in the world that we live in, we need to be reminded of this again and again.
แต่ผมคิดว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่คือในปัจจุบันนี้นี่คือความจริงที่เราต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา
So I want to challenge you.
ผมอยากจะท้าทาย คุณ
Make sure that you pursue God.
ว่าคุณต้องแน่ใจนะว่าทุกวันเนี่ยคุณมุ่งแสวงหาที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า
And not just pursue, but pursue it everything you have.
คือมันไม่ใช่ว่าแค่มุ่งแสวงหานิดๆหน่อยๆนะแต่มันต้องทำด้วยสุดหัวใจอ่ะ
Because whatever people are looking for
เพราะว่าทุกอย่างที่ผู้คนกำลังมองหา อยู่
is actually found in God.
จริงๆแล้วทุกคนจะพบได้ในพระเจ้า เท่านั้นนะครับ
And when we pursue God with all our hearts,
และเมื่อเราเองมุ่งแสวงหาพระเจ้าที่สุดหัวใจของ เรา
in the Bible, he says he will add to our lives.
ตรงนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นให้ เรา
We will not only be blessed in the physical realm,
เราไม่เพียงแต่จะได้รับการอวยพรในโลกทางฝ่ายธรรมชาติเท่านั้น
but our hearts will be satisfied.
แต่ว่าหัวใจของเรามันจะเต็มอิ่มไปด้วยความสุข
And our lives will be a blessing to others.
แล้วชีวิตของเราก็จะเป็นพระพรและช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกมากมาย
In the end, I want to read one more verse.
แล้วก็ในช่วงท้ายนี้นะครับผมอยากจะอ่านให้คุณฟังอีกสักข้อ หนึ่ง
In Psalms 107, verse 9, it says,
ในสดุดีนะคะบทที่107ข้อที่9ได้บอกว่า
For he satisfies the longing soul
เพราะว่าผู้ที่กระหายพระองค์ทรงให้เขาอิ่ม
and fills the hungry soul with goodness.
และผู้ที่หิวพระองค์ทรงให้เขาหนำใจด้วยของดี
This is not talking about physical food here.
ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงอาหารสำหรับร่างกายนะครับ
Two times the word soul is seen here.
คือในข้อนี้เนี่ยพูดถึงคำว่าใจถึง2ครั้งเลย
It says, God satisfies the longing soul.
บอกว่าพระเจ้าทรงทำให้คนที่แบบจิตใจหิวกระหายเนี่ยอิ่มใจ
And God fills the hungry soul with goodness.
และพระเจ้าก็จะทำให้ผู้ที่กระหายนั้นน่ะ อิ่มนะครับ
Think about this.
ลองคิดดูแล้วกัน
Every heart is hungry.
คือจริงๆแล้วหัวใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยกำลังหิวกระหายอยู่
Hungry for love.
หิวหาความรัก
Hungry for true blessing.
กระหายหาพระพรที่แท้จริง
Hungry for meaning.
กระหายหาความหมายของชีวิต
Hungry for purpose.
กระหายหาจุดประสงค์ที่ดี
Hungry for peace and joy.
แล้วกระหายหาสันติสุขความชื่นชมยินดีใน ชีวิต
And the scripture here says,
และตรงนี้พระคัมภีร์บอกกับเรา ว่า
God is the one that fills our hearts, fills our souls with these things.
พระเจ้านี่แหละเป็นผู้ที่จะเติมเต็มเราในหัวใจของเรานะครับด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้
So what do we learn?
และเราได้เรียนรู้ อะไร
We learn that the greatest thing we need to pursue in our lives
เราก็ได้เรียนรู้นะครับว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราควรจะมุ่งแสวงหาใน ชีวิต
is pursue God.
คือมุ่งแสวงหาพระเจ้านะ ครับ
Brothers and sisters, I want to say this.
พี่น้องทุกๆคนนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้ ว่า
No matter how busy your life is,
ไม่ว่าชีวิตภายนอกของคุณมันจะยุ่งแค่ไหน
no matter how many circumstances you have in your life,
ไม่ว่าคุณจะเห็นว่ามันมีสถานการณ์มากมายที่เข้ามาในชีวิตยังไง
pursue God with all your heart.
คุณก็ต้องไม่ลืมที่จะแสวงหาพระเจ้าที่สุดหัวใจนะครับ
And whatever you're seeking for,
และอะไรก็ตามที่คุณกำลังแสวงหาอยู่
God knows the best.
พระเจ้ารู้นะว่าอะไรดีที่สุด สำหรับคุณ
And God says He will fill your heart
พระเจ้าสัญญาแล้วไงว่าพระเจ้าจะเติมเต็มหัวใจให้ คุณ
and He will fill your life.
และพระเจ้าจะเติมชีวิตของคุณให้เต็มล้น
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
that I have your wisdom.
ที่ลูกมีสติปัญญาของพระองค์
And by your wisdom, I see the truth.
และด้วยสติปัญญาของพระองค์ทำให้ลูกได้เห็นความจริง
That the greatest pursuit in my life
ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ในชีวิตของลูกควรจะแสวงหา
is to pursue you.
ก็คือการแสวงหาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
So I submit to this truth.
ลูกขอยอมจำนนต่อความจริงนี้
And I make a firm decision today
แล้ววันนี้ลูกขอตัดสินใจด้วยความหนักแน่น ว่า
to pursue you first.
ลูกจะแสวงหาพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด
Thank you, Father,
ขอบคุณพระ บิดา
that every blessing
ที่พระพรทุกอย่าง
is found in you.
ลูกสามารถพบได้ในพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Thank you so much for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We hope that you'll be blessed in everything you do.
เราก็หวังว่าคุณจะได้รับการอวยพรในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเลยนะ ครับ
We'll see you again next time.
และเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้